สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูอุ้มจะมาชวนเด็กๆ ไปประดิษฐ์ของเล่นจากกระดาษกันค่ะ และของเล่นที่เราจะประดิษฐ์กันในวันนี้ก็คือ ที่เป่าลมงวงช้างนั่นเอง เป็นงวงช้างที่เป่าแล้วสามารถยืดได้และหดได้ค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เราไปดูอุปกรณ์และขั้นตอนในการทำกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย
เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำของเล่นวันนี้กันเลยนะคะ เริ่มจากกระดาษนะคะ ตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ขนาดประมาณ 25 คูณ 25 เซนค่ะ แล้วชิ้นนี้นะคะ เอาไว้ทำงวงช้างนะคะ ความยาวประมาณ 30 เซนนะคะ กว้างประมาณ 5.5 เซนค่ะ แล้วนี่นะคะตัดเป็นวงกลมนะคะ ใช้สีขาวกับสีดำนะคะทำเป็นตานะคะ เอาไว้ตกแต่งนะคะ ส่วนนี้ คืองาช้างค่ะ เอาละเดี๋ยวเราแล้วก็นี่อ๋อลืมเลย อันนี้นะคะหลอดนะคะ เป็นหลอด ดูดน้ำธรรมดาค่ะ ค่ะ คราวนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากกระดาษชิ้นใหญ่นี้นะคะ จับมุมสองมุมนี้นะคะ พับขึ้นไปก่อนค่ะ พับแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดเลยค่ะ นี่นะคะ จะได้2ชิ้นแบบนี้นะคะ ขาดจากกันนะคะ นี่เรามาเริ่มชิ้นนี้ก่อนค่ะนะคะ จับปลายนี้นะคะ แล้วพับแบบนี้นะคะ นี่เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็เอาอีกชิ้นหนึ่งมาประกบกันนะคะ เพื่อ เป็นไกด์ในการพับนะคะ ประมาณนี้ พับอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันค่ะ นี่ ได้แล้วนะคะ นี่ นะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะนี่ ทากาวค่ะ นะคะ ทาไปเลย ทาไปเลยนะคะ แล้วเราก็ใช้งวงนะคะนี่ค่ะชิ้นส่วนของงวงนะคะมาติดนะคะนี่ติดที่ชิ้นนี้แบบนี้นะ ค่ะนี่ ค่ะได้แล้วนะคะ นี่ นะคะ แบบนี้แบบนี้นะคะ นี่เสร็จแล้วเนี่ยนะคะเราก็เอาอีกชิ้นหนึ่งมาประกบกันนะคะ เลยนะคะ ค่ะหลังจากนี้นะคะนี่เราได้แบบนี้แล้วนะคะนี่แบบนี้คราวนี้เรามาทำ หูช้างกันค่ะนะคะจับปลายนะคะแล้วพับมาแบบนี้นะคะ พับเลยค่ะกะให้สองข้างเท่ากันนะคะ แล้วก็ พับเลยนี่นะคะ นี่เราก็จะได้หูช้างแบบนี้นะคะนี่ นะคะหลังจากนั้น เรามาติดตาค่ะติดตานะคะ นี่นะคะได้ตาแล้วนะคะคราวนี้ติดเลยค่ะ น้องๆนะคะดูว่าน้องๆจะติด ตำแหน่งประมาณไหนนะคะ ตาเล็กตาใหญ่นะคะแล้วแต่เลยจะเป็น วาดก็ได้นะคะถ้าเกิดจะไม่ใช้ติดแบบนี้นะคะก็น่ารักไปอีกแบบนึงค่ะคราวนี้นะคะดูนะคะเท่ากันไหมนี่เราก็มาดูที่เท่ากันไหมเท่ากันแล้วนะคะหลังจากนี้ เรามาติด งาช้างนะคะ ทากาวอีกนี่นะคะ อันนี้นะคะเป็นศิลปะนะคะก็ไม่ผิดนะคะใครจะติดแบบไหนนะคะ ประมาณนี้นะคะทากาว อันนี้ นะ หลังจากที่เราตกแต่งหน้าตาแล้วนะคะคราวนี้มางวงกันค่ะนะคะ เราก็หา อะไรนะคะวัสดุนะคะเพื่อมาม้วนงวงนี้นะคะนี่เราก็เริ่มจากที่เราม้วนงวงก่อน ค่ะเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวคราวนี้เราลองมาเป่าดูนะคะ ค่ะไม่ยากนะคะน้องๆลองทำกันดูค่ะ
เด็กๆ คนไหนได้ลองประดิษฐ์แล้วบ้างคะ ถ่ายรูปผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ และวันนี้ครูอุ้มก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ